เจ๊อ๋อ 90 ล้านเปิดใจชีวิตล่าสุดตอนนี้เงินหมดแล้ว มีแค่ที่ดินที่ซื้อเก็บไว้ เผยชีวิตยังปกติทุ่มเทความรักให้กับครอบครัวไม่เน้น แฟน ไม่เน้นมีแฟนขอบคุณแฟนคลับที่ยังติดตาม จากกรณีนางวันดี ปัญญาใสหรือเจ๊อ๋ออายุ 48 ปีที่ถูกรางวัลที่ 1 งวด 1 พฤศจิกายน 61 คว้าเงิน 90 ล้าน ก่อนจะประกาศเลิกกับเสี่ยเต้ย อดีตสามีโดยที่เงินอีกฝ่าย 30 ล้าน เป็นเงินค่าหย่า ต่อมาฝ่ายชายได้ออกมาโต้ข่าวพร้อมกับแฉพฤติกรรม กันไปกันมาโดยปี 63 เจ๊อ๋อเปิดใจ เหลือเงิน 10 ล้าน แต่ยืนยันว่าไม่กลัวเงินหมด ขณะที่ช่วงปลายปีเดียวกัน เสี่ยเต้ยเสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยอาการป่วย ล่าสุดเจ๊อ๋อเปิดใจถึงชีวิตหลังถูกหวย 4 ปีระบุว่าตอนนี้ชีวิตก็สบายดีปกติเหมือนเดิม ตื่นมาก็ใส่บาตรไปเยี่ยมหลานฝาแฝดทุกวัน ดูแลสวน ดูแลครอบครัวเหมือนเดิม ชีวิตตนเคยลำบาก ไปหาจิ้งหรีดตอนนี้ก็ ไปหาเหมือนเดิม พอถึงแมงกอกออกก็จะไปหาเหมือนเดิม ส่วนเรื่องความรักตอนนี้เป็นเรื่องความรักที่มีให้ครอบครัวลูกหลานแต่ความรักแบบแฟนคู่ครอง จะให้ชีวิตแบบเสี่ยเต้ยคงไม่มีอีกแล้ว ขอให้ชีวิตไปเรื่อยๆดีกว่า มองว่าเราจะรัก ครอบครัวลูกหลาน มีแม่ส่วนพ่อเสียแล้ว ความสุขที่แท้จริงคือการให้ ส่วนเรื่องอนาคตอยากผลักดันให้ลูกหลานไปสู่จุดมุ่งหมายและเป็นคนดีในสังคม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก สนุกค่ะ